ต่องานอีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ผมได้ทำการเดินท่อร้อยสายไปแล้วครับ นี่ครับ เดินท่อร้อยสายไปแล้ว ติดอุปกรณ์ครับฝากผลงานด้วยครับประมาณนี้นะครับ เสาเป็นสามเหลี่ยมนะ ก็พยายามจะทำให้ดูดีนะครับ ปึ๊บนี่สามทาง ปึ๊บตรงนี้ก็จะวางพัดลมนะครับ ตรงนี้หลอดไฟนะฮะ ทุกซุ้มเลยนะ อันนี้ผมจะทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคครับพาไปดูแต่ละซุ้มนะ หลอดไฟนี่ผมก็ติดติดเองนะ นี่ครับ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามองจากถนนออกมานี่ก็เป็นถนนนะครับก็มองเข้ามาปุ๊บ มันก็อยู่แบบนี้นะครับ นี่เลย ซุ้มโอเคครับ ก็ฝากผลงานด้วยครับ อันนี้ก็จะมาเริ่มงาน ไอ้ห้อง บ้านหลังนี้ นะครับ เป็นห้องเก็บพวกถ้วยจานนะประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ก็จะ วางท่อ พี อี มาฝั่งนี้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นกล่องพักสายนะ เป็นสายที่ร้อยมาจาก ตามซุ้มต่างๆนะครับซุ้ม แบบนี้ครับ โอเคครับ ก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง หลังจากเสร็จงานนะครับ โอเคครับ